สวัสดีครับผม เอา อยู่กับผมคนบ้านๆ เนาะพี่น้องเอ้ย น้ำมาแล้วพี่น้อง เอา มื้อนี้เป็นมื้อวันแรกพี่น้อง ที่น้ำแตกมา เอา ตอนนี้ก็สิได้มาเอาแหมาหว่านนำเพิ่นพี่น้องเอ้ย จักสิหว่านแตกหรือบ่แตกก็บ่เคยหว่านจักที เอา ลูกซื้อแหมาไว้ให้ก็เลยสิลองหว่าน ตอนนี้เพิ่นหว่านอยู่ทางนู้นหลายๆ พี่น้อง แต่น้ำไอ้ตาน้ำตัวนี้ก็เพิ่งจะไหล เพิ่งจะไหลไม่กี่ชั่วโมงเองพี่น้องเอ้ย เอา พอดีก็เอาแหมา สิได้ลงไปหาหว่านทางนู้นแหละพี่น้อง ไม่คืนก็บ่ทันไหลดอกพี่น้อง เพิ่งจะไหลไม่กี่ชั่วโมง ตอนนี้ก็ 2 โมง 3 โมงแล้วเนาะพี่น้อง ถูกปะ โอ้ย ถูกอยู่ตัวนี่ไหม ฮะ ทางใต้นู่นมีน้ำใหม่ มีหนามบ่ ว่าจะไปหว่านทางใต้ไหม อ่ะ เดี๋ยวดูเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย ถ้าเพิ่นได้ก็ค่อยจิหว่าน ก็บ่แข็งแรงปานใดดอกพี่น้อง เพิ่งจะออกจากโรงพยาบาลมาไม่กี่วันเนาะ เอา น้ำมาไม่กี่ชั่วโมงเองพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็กำลังไหลทวนทวน เอา สิมีปูมีปลามีน้อยมีมากส่ำใด เดี๋ยวค่อยมาดูมาชมกันครับผม โอ้ย ช่วย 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 เอ้ย นู่นแม่ปลาเต้นตามๆ เลย แม่
น้ำมันแห้ง
เอ้าคือบ่ถูก
น้ำมันแห้ง
น้ำมันนู่นนู่นนู่นเห็นมันเต้นบ่
ครับ ลูกหว่านใหม่ก่อน ตั้งท่าใหม่ก่อน
โอ้ เต้นหลายๆ เลย อู้ ปลาเต้นหลายๆ เลยพี่น้องเอ้ย เอา น้ำเพิ่งมาวันแรกพี่น้อง โอ้ย ผมจะได้ไปหาหว่านทั้งต่ำหมดแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ภายใน 2-3 ชั่วโมงพี่น้องเอ้ย น้ำไหลตามๆ เลย เอา เดี๋ยวไปหาหว่านนำหมู่คือกัน โอ้ คาแต่อยู่บ้านพี่น้องเอ้ย บ่ได้มาเบิ่ง รอยเขามาหว่านกันแล้วนี่ รอยเขามาหว่านมื้อเช้านี่ละมั้งพี่น้องเอ้ย เอา มีคนเดียวจะได้หว่านตรงนี้ละพี่น้อง โอ้ย ทั้งปวดแขนพี่น้องเลย อู้ หว่านแหก็บ่แตก เอา กินปลาขาวน้อยกันแล้วกัน พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง โอ้ เสียงเขาโห่กัน เฮ้ เฮ้ สงสัยเขาถูกปลาใหญ่พี่น้องเอ้ย เอา เดี๋ยวจะพาไปดูกันเนาะพี่น้องเอ้ย เอา เขากินปลาใหญ่ โตกินปลาน้อย บ่แข็งแรงนำหมู่ ถูกซ้ำนี่ก็ถือว่าดีแล้วเนาะพี่น้องเอ้ย ฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนพี่น้องเอ้ย อู้แรงบ่ถึงพี่น้อง แหก็ยาวยาว บ่ถูกบ่ถูก บ่ถูกเลย เอ้ย ชั่ว หมดแรงหมดแรง ปลาขะแยงไปทางไหน อู้ ปีนี้รู้สึกว่าน้ำมาเร็วอีหลีพี่น้องเอ้ย แต่ข้าวก็บ่ทันได้หว่านจักเม็ดเลย เอา ตั้งข้าวมาดำมืดดำมัวเลยพี่น้องเอ้ย ปีนี้ก็น้ำอาจจะมาไวกว่าทุกปี ข้าวน้ำก็บ่ทันได้หว่านหลายคน ปกติจะหว่านกันเดือน 7 เนาะพี่น้อง แต่นี่มันก็อยู่ในช่วงเดือน จำไม่ผิดก็คงจะเป็นเดือน 6 เนาะพี่น้องเอ้ย เดือนพฤษภาคม เอา ตอนนี้ก็นั่งรอจังหวะจักหน่อยก่อนพี่น้องเอ้ย ให้ปลามันขึ้นมาอีกก่อน ค่อยจิหว่าน โอ้ย ไหลทวนทวนเลยพี่น้อง จากที่ผมมาถึงก็ ตรงนั้นก็มองเห็นดินอยู่พี่น้อง ยังไม่ทันท่วมเลย อันนี้ยังไม่ทันพอชั่วโมงเลยพี่น้องเอ้ย แสดงว่าน้ำมาแรงแรง กำลังพัดผักโป่ง วื่นวันวื่นวันเลยพี่น้อง เดี๋ยวลองดูทางนี้ก่อน คิดว่ายังไงก็คงจะได้หว่านแล้วพี่น้องเอ้ย ข้าวคงจะไม่กล้าตกตลอดเดือนดอกติ เนาะ แต่ว่า โอ้ย พู้นพี่น้องเอ้ย น้ำก็ไหลทวนทวน เอา วันนี้ก็จะได้หาอยู่หากินก่อนละพี่น้อง ต้อนรับน้ำใหม่พี่น้องเอ้ย หว่านแหได้สองฉาด แต่มีแต่ปลาขาวน้อยๆ พี่น้องเอ้ย สิไปหากินปลาใหญ่กับเขาก็ ตัวก็บ่ค่อยแข็งแรงปานใด หว่านแหก็บ่เก่งเนาะพี่น้อง แรงบ่ฮอด เขาถูกบ่ทุกคน เขาได้บ่ทุกคน มีแต่ปลาขาวเมา เอาโลดพี่น้องหมังโบเอ้ย ปลาน่ะ ข่อยพอแล้ว ได้ตั้งหลายล่ะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เอา ผสมกับน้ำใหม่มาเลย หว่านแหสามฉาด
โอ้ย อายคน <laughs> น้ำกำลังมา มาจากไทยเนี่ยเว้ย แนมไปทางน้ำพุ่นล่ะ
เบิ่งน้ำตรงนี้ ตอนมาทีแรกไหลพอแจ๊ะ
เนี่ย วัดไปทางเนี่ย
ฮะ
เนี่ย ไปน้ำกำลังมา
โอ้ย ผสมกับน้ำใหม่พี่น้องเลย พุ่น คนกำลังแตกตื่นกันมา ก็สิแบ่งกันไปได้พอส่ำคนละปุนนี่ล่ะพี่น้อง มื้อแลงสิใส่เบ็ดเอาดอก <laughs> ได้เหยื่อหยังมาใส่วะ เหยื่อหอยบ่ ฮะ มึงเอาเหยื่อหยัง เหยื่อปลาเข็ง ห้วย มีอยู่บ้านอยู่จัก 20 ตัวนี่ล่ะ แม่นบ่ ฮะ
คืออยู่เด้อล่ะ
ห้วย ข่อย
บาท 3 บาทได้
ข่อยโทรไปบ้านให้เขาเอารถไถมาฮับอยู่เนี่ย ข่อยสิเอาไปบ่ได้เด้เนี่ย มันรถไถว่างบ่บัวอยู่บ้านก็ได้ โอ้ พักผ่อนก่อน เอา จะได้ดูเพิ่นหว่านละ สิหมานบ่
แม่นหยังนี่ดอกเนาะ
เอา ทั้งหุ่นคือได้ คือหว่านขึ้นโคกครึ่งหนึงคือจังได๋ เอา ฝนมันก็สิตกหมดวันนี่เนาะ ยังไม่ทันได้หว่านจักฉาดเลยเด้อ เพิ่งจะมา
ลุกไปทางไหนล่ะ
บ่คือ เก็บเล็กผสมน้อย ชัวร์ หลุดไปแล้ว หลุดไปแล้ว เออ เอา บาดละสองสามตัว เอา ถูกทีละส่ำนี่ก็เอาพี่น้องเอ้ย เริ่มถูกแล้ว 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 เอา เริ่มสายๆ มากะ เริ่มไคแน่เนาะพี่น้องเอ้ย เริ่มถูกทุกคนละ อีกครู่หนึ่งก็จิเพียงเอวตัวน้ำเท่ากัน เนาะ ทีละส่ำนี่ก็เอา เอา ถูกอยู่พี่น้องเอ้ย ทีละกำ ทีละกำมีแต่ปลาน้อย
ลื่นไปตาไปหน่อย ลื่นไปเลย แม่กูไว้ก็ได้ ทำไรบ้างดิ
ทีละกำ
เร็วจังวะ
โอ้น้ำนี่จะแรงแล้วทีนี้ เอาไปจะได้ขึ้นไปหวานป่าดอกป่าน้ำไปทั่วเลยที่ก้อย นะ 3 เซนครึ่งมาที่นี่ก่อนนะ บุบบับเลยแม่ เอาสาวจนสุดแหเราท่านเห็นจะตัวอยู่ อ๋อ ทีละหกเจ็ดตัว ทีละหกเจ็ดตัว โอ้ เสียงอีหยังอ้าปากป๊อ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 ก เอ๊ะ อยู่ตรงไหนล่ะ คือเสียงปัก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  โอ้ โอ้ย ขามเลย นี่บักเป้า มึง เอาอยู่นี่ เอาขึ้นไปโคกก่อน โอ้ น้ำกำลังมาแรง น้ำกำลังมาแรง เอา หนีขึ้นไปโคกก่อนพี่น้องเอ้ย พู้น เอา ถูกทีละซ้ำนี่ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย เพีย ได้หลายเติบอยู่ ตอนนี้น้ำก็ไล่ที่แล้วพี่น้องเอ้ย ได้ขึ้นมาสลัดแหทั้งโคก อู้ ตอนนี้น้ำก็ไหลแรงแรงเลยพี่น้องเอ้ย ยังไม่ทันถึง 3-4 ชั่วโมงเลย น้ำก็มาแรงแล้ว เอา สำหรับผมแหถี่เนาะพี่น้อง ก็ถือว่าได้หลายเติบ ถึงจะปลาบ่ใหญ่ก็พอได้ต้มได้แกงอยู่พี่น้องเอ้ย สำหรับน้ำมาใหม่เนาะ เอา สงสัยเมื่อแลงนี่เขาก็คงจะมาหว่านกันหลาย หว่านอีกจักทีสองทีก็จะได้กลับบ้านไปหากินข้าวกินน้ำแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วเนาะ เอา ตอนนี้น้ำก็มาหลายแล้วพี่น้องเอ้ย ได้ล้นมาอยู่ทั้งเทิง ได้หลายเติบอยู่พี่น้อง เอา เดี๋ยวจะหว่านอีกจักรอบแล้วก็จะกลับบ้านเนาะพี่น้องเอ้ย อายะ
ไม่ค่อยอยากกลับบ้านในอย่างนั้นแล้ว
ปลาลัดเนี่ยปลาลัด สองสามตัวอยู่ไหม
ไป
ปลาลัดกล้วยถูกอยู่
กลับไปเรากลับมาบ่ถือก็ต้องเขาเรื่องอีกเลย
ฮะ
กลับไปเรากลับมาบ่ถืออีกในตรงนั้นเขาอีก
ส่วนมากก็ไม่ค่อยให้กลับมาซ้ำหรอกสิ เอาทีเดียวให้มันจบ จบไปเลย โอ้ถูกอยู่พี่น้องเลย อ่ะ ถูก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  ถูกถูก โอ้ยปลากำลังสิถูก อันนี้เป็นปลาลาบกล้วยเด้อพี่น้อง ถูกชาติละ3 ตัว 4 ตัวอยู่ ปลาลาบกล้วยเนาะ โอ้แหกำลังสิถูกพี่น้องเลย แต่ก็จะได้กลับบ้านก่อนละพี่น้อง เพราะตอนนี้ก็เที่ยงก็บ่ายเนาะจะได้ไปกินหวานกินยาตาม หมอเขาสั่งเนาะพี่น้องเลย เอา ก็ถือว่าถูกสำนี้ก็ พอได้อยู่ได้กินเนาะพี่น้อง เอาละพี่น้องเลย ก็ ได้ขอตัวอำลาพระจากเนาะขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ เนาะ ถือว่าได้หลายเติบ เอานี่ก็ถือว่าได้หลายเติบเนาะพี่น้องเอ้ย เอา ก็ จะได้ขอตัวอำลาพาจากกลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ย ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะ ตอนนี้ก็เที่ยงก็จะได้กลับไปบ้านกินหว่านกินยาตามที่หมอเขาสั่ง ก็เพราะว่าบ่ทันหายดีปานใดดอกพี่น้องเอ้ย ที่ว่าบ่สบาย ก็ ขอบบุญขอบคุณเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบ เอาอันนี้ก็จะเป็นน้ำแรกพี่น้องเอ้ย เพิ่งจะมา ก็จะได้ขอตัวอำลาพาจากกลับบ้าน ไปแล้วพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับ